สวัสดี สวัสดี เพื่อนเพื่อนพี่ๆทุกๆคนนะครับ วันนี้ผม ได้รับของ เป็นกริดไทอินเวอร์เตอร์นะครับ ตัวสีแดง on grid นะครับ ขนาด หนึ่งพัน วี เอ นะครับ ตัวนี้ส่งมาจากจังหวัดอุบลราชธานีนะครับ ก็ใช้เวลา สาม วัน นะครับ เดินทาง สาม วัน จาก จังหวัดอุบลมาถึงจังหวัดระยองนะครับ สาม วัน วันนี้เข้าวันที่สามนะครับ ก็ได้รับของเรียบร้อยจากลูกค้านะครับ ตัวนี้ลูกค้าแจ้งว่า อาการก็คือเปิดติดรันได้ปกตินะครับ แต่ พัดลมไม่ทำงานนะครับ พัดลมไม่ทำงานก็เลยส่งมา ตรวจเช็ค ผมก็รับของมาก็เดี๋ยวทำการตรวจตรวจเช็คให้ลูกค้านะครับ ก็ส่งมาจากจังหวัดอุบลราชธานีนะครับ ก็เดี๋ยวเราจะ ทดสอบกันเบื้องต้น ว่า เครื่องทำงานปกติ แบบที่ลูกค้าเขาแจ้งไว้ไหมนะครับ เพราะว่าเราไม่รู้ว่าเครื่องทำงานหรือไม่ทำงานนะครับ ก็เดี๋ยวเรา ต้องลองเปิดเครื่องรันดู นะครับ เดี๋ยวเราเตรียมอุปกรณ์เพื่อจะ รันดูนะครับ ครับ ตอนนี้ผมก็ได้เตรียมไฟ ที่จะเข้ามา ป้อนเข้ามาเพื่อจะรันตัวกริดไทแล้วนะครับ ก็พร้อมที่จะรันนะครับ ผมตั้งไฟ input เข้ามาที่ สี่สิบสอง โวลต์นะครับ กระแสแอมป์ที่ สาม แอมป์ ถ้าเครื่องรันได้ปกตินะครับ จะต้องผลิตไฟได้ไม่ต่ำกว่า หนึ่งร้อย วัตต์นะครับ เดี๋ยวเรามารันดู นะครับว่าปกติหรือเปล่า อันนี้เครื่องเปิดติดนะครับ อ๋อ ผมลืมเปิด เอ ซี เครื่องเปิดติดปกตินะครับ รันแล้วนะครับ เดี๋ยวเราไปดูวัตต์กัน ถ้าปกติจะรันถึง หนึ่งร้อย วัตต์นะครับ ไม่ต่ำกว่า หนึ่งร้อย วัตต์ นะครับ เนี่ย ที่เห็นสูงสุดก็คือ หนึ่งร้อยหนึ่ง วัตต์นะครับ ที่มันตัดเพราะว่าเรา limit มันไว้ ดูอีกครั้ง หนึ่งร้อย วัตต์นะครับ ก็โอเค เครื่องรันปกตินะครับ ก็แปลว่า ตัวเนี้ย เครื่องตัวนี้ก็รันปกติอย่างที่ลูกค้าได้แจ้งไว้นะครับ ก็โอเค คราวนี้เราก็มาตรวจเช็คในส่วนที่ ที่ลูกค้าแจ้งว่าเสียจุด พัดลมไม่หมุนนะครับเดี๋ยวเราก็ มาทำการ ถอดดูตรวจเช็คพัดลมกันนะครับระบบพัดลม เดี๋ยวเรา ถอดดูกันเลยครับ ตอนนี้ก็ได้ถอดน็อตเรียบร้อยแล้วนะครับเดี๋ยวก็มาเปิดดูเลย ว่าเป็นอย่างไรนะครับ เปิดเข้ามาแล้วก็ ดูอาการ เสียเบื้องต้นด้วยตาเปล่านะครับก็ไม่มีอะไรผิดปกตินะครับ ไม่มีอะไรผิดปกตินะครับ อันดับแรกเราก็ต้องเช็คที่พัดลมก่อนนะครับพัดลมว่ายังหมุนไหม พัดลมยังหมุนดีอยู่นะครับ พัดลมยังหมุนอยู่ ก็ไม่ฝืดนะครับ ใช้ได้นะครับ ก็ไม่มีส่วนอื่นๆเสียหายนะครับเท่าที่เห็น ไม่มีจุดไหนที่ มีรอย ไหม้รอยดำรอยระเบิด ต่างๆนะครับ โอเค งั้นเดี๋ยวเราจะต้องตรวจเช็คพัดลมก่อนนะครับโดยการถอดพัดลมออกมานะครับ ถอดพัดลมออกมาแล้วก็เดี๋ยวเราจะป้อนไฟ อ่ายี่สิบสี่โวลต์พัดลมตัวนี้ใช้ยี่สิบสี่โวลต์นะครับ ก็ ใช้ไฟยี่สิบสี่โวลต์ป้อนที่พัดลมเลยโดยตรงนะครับเพื่อทดสอบว่าพัดลมยังทำงานปกติหรือไม่นะครับว่าพัดลมมันเสียหรือเปล่านะครับเพื่อความชัวร์เดี๋ยวเราจะป้อนไฟที่ยี่สิบสี่โวลต์ test พัดลมกัน นะครับทั้งสองตัวเลย เดี๋ยวเราป้อนไฟยี่สิบสี่โวลต์ test พัดลมกันครับ เดี๋ยวเราจะเอาไฟ ยี่สิบสี่โวลต์ test ที่พัดลมตัวที่หนึ่งก่อนนะครับ จ่ายกระแสเข้าไปที่ยี่สิบสี่โวลต์ ครับยี่สิบสี่โวลต์หนึ่งแอมป์ เดี๋ยวเราก็จะทำการ เทสพัดลมกันนะครับ ครับจะเห็นได้ว่าพัดลมทำงานนะครับ พัดลมทำงานนะครับตัวนี้ทำงานได้ปกตินะครับ นี่นะครับพัดลมทำงาน ก็เดี๋ยวเรามาเทสตัวที่สองต่อ ก็แปลว่าพัดลมตัวตัวตัวแรกนี้ไม่เสียนะครับ เดี๋ยวเราก็มาดูตัวที่สองต่อเลยนะครับ นี่นะครับก็พัดลมตัวที่สองก็ ไม่เสียนะครับ สรุปแล้วพัดลมไม่เสียนะครับตัวพัดลมเอง ไม่เสียนะครับก็ยัง ทำงานได้ปกติ โอเคก็ เทสไประดับหนึ่ง เดี๋ยวปิดก่อน แล้วเราก็จะมาตรวจเช็ค ในส่วนอื่นๆนะครับ ว่า มันเสียจากจุดไหนนะครับ ก็คือพัดลมที่เราสงสัย ว่าเสียก็ใช้งานได้ปกติ คราวนี้เราก็ วางใจแล้วว่าพัดลมไม่เสียก็เดี๋ยวเราก็ไปดูจุดอื่นนะครับ ที่ ทำไมพัดลมถึงไม่หมุนนะครับเดี๋ยวเรามาดูกัน ครับหลังจากที่เราเช็คพัดลมไปที่เรียบร้อยแล้วพัดลมไม่เสียนะครับเราก็ต้องมาไล่ดูว่า จุดไหนที่มันจะเสียนะครับ ก็จะต้องมีจุดนี้นะครับจุดนี้ นะครับเห็นไหมฮะ จุดนี้นะครับ ก็คือเป็นทรานซิสเตอร์ คุมพัดลมนะครับสองตัวนี้ คุมตัวที่หนึ่งและตัวที่สองนะครับ ก็ ต้องตรวจเช็คสองตัวนี้เป็นเบื้องต้นนะครับสำหรับอาการที่พัดลมไม่หมุนนะครับไม่ทำงาน ก็เป็นไปได้นะครับที่ทรานซิสเตอร์สองตัวนี้ นะครับ จะเสียนะครับ ก็ต้องทำการตรวจเช็คก่อน นะครับแต่ว่าผมไม่สามารถที่จะ ตรวจเช็คโดยวิธีให้เพื่อนสมาชิกดูได้นะครับเพราะว่า ผม ถือโทรศัพท์มือเดียวนะครับจิ้มด้วยเดี๋ยวมันจะพลาดนะครับก็งั้นเดี๋ยวผมใช้เวลาตรวจเช็คแล้วผมจะมาแจ้งถึง ผลของมันนะครับว่ามันเสียหรือไม่เสียนะครับ ครับจากการเช็คเบื้องต้นนะครับ ก็เป็นไปอย่างที่คิดนะครับก็คือทรานซิสเตอร์ ที่คุมพัดลมนะครับทรานซิสเตอร์ที่คุมพัดลมสองตัวนี้ มีอาการนะครับผิดปกติ ซึ่ง ผมสันนิษฐานว่ามันจะเสียนะครับ วัดแล้วมันเกิดอาการที่ไม่ปกตินะครับ สรุปก็คือมันเสียนะครับตัวนี้ เดี๋ยวยังไงต้องต้องถอดออกมานะครับต้องถอดออกมาเพื่อจะเอามา วัดค่าต่างๆข้างนอกอีกครั้งหนึ่งนะครับว่ามันเสียชัวร์ไหมนะครับเดี๋ยวผมทำการถอดเรียบร้อยผมจะมาแจ้งอีกทีนะครับว่ามันเสียไหมครับ ครับหลังจากที่ได้ทำการตรวจเช็ค นะครับสรุปแล้วก็คือ เป็นอย่างที่เราคิดกันไว้นะครับก็คือตัวนี้นะครับเสีย ทรานซิสเตอร์นะครับคุมพัดลมสองตัวนี้ เสียนะครับ ผมตรวจเช็คจากข้างในเบื้องต้นแล้วมันมีการผิดปกติ ก็เลยถอดออกมาเช็คด้านนอก สรุปแล้วมันก็เสียนะครับ แล้วผมก็นี่นะครับตัวเสีย ผมถอดออกมาแล้ว มาวางไว้นี่นะครับ เดี๋ยวมันจะกระเด็นหายผมก็เลยแปะกับกระดาษกาวไว้ เสียทั้งสองตัวเลยนะครับเสียทั้งสองตัวเลย ผมก็เลยทำการเปลี่ยนตัวใหม่ให้แล้วนะครับเปลี่ยนตัวใหม่ตัวแล้ว ตัวนี้นะครับ เปลี่ยนให้เรียบร้อย ก็เดี๋ยวเรามาเทสกัน นะครับ ว่ามันจะทำงานได้ปกติไหม ก็เดี๋ยวผมเทสดูเลยแล้วกัน เดี๋ยวเสียบสาย power นะครับ นี่นะครับเดี๋ยวเรามาเทสกัน เปิดไฟก่อน เครื่องก็เปิดติด ปกตินะครับ รันแล้วนะครับ เดี๋ยวเรามาดูที่หน้าจอนะครับ ถ้าห้าร้อยวัตต์พัดลมจะทำงานนะครับ ตอนนี้ก็รันขึ้นไปเรื่อย ยังไม่ถึงห้าร้อยเลยนะครับสี่ร้อยห้าสิบ พัดลมทำงานแล้วนะครับ พัดลมทำงาน ก็ถือว่าใช้ได้นะครับ ก็ถือว่าใช้ได้ พัดลมทำงานที่ สี่ร้อยห้าสิบถึงห้าร้อยวัตต์ พัดลมทำงานนะครับ ตอนนี้อาจจะมีเสียงดังนิดนึงเพราะว่าฝุ่นเยอะนะครับ ฝุ่นที่พัดลมเยอะ นะครับเดี๋ยวเราลองอีกทีหนึ่งนะครับ ลองอีกทีหนึ่งนะครับ ถ้า วัตต์ของ เอ ซี ขึ้น ประมาณ สี่ร้อยห้าสิบ ถึง ห้าร้อย วัตต์พัดลมจะทำงานนะครับ นะครับเดี๋ยวดูพัดลมนี่นะครับ ทำงานแล้ว นะครับพัดลมทำงานปกติแล้ว อ่ะ ยังไงเดี๋ยวผมไม่ test นานนะครับ เดี๋ยวรอ test อีกทีตอนประกอบแล้วนะครับถ้า test นานเดี๋ยวสายตัวนี้ผมจะร้อนนะครับ ร้อนแล้วนะครับ ยังไงเดี๋ยวผมขอ อ่ะประกอบก่อนนะครับปิดก่อน เพราะว่าสาย test ผมมันเส้นเล็กนะครับ อย่างนี้ก็ถือว่าโอเคพัดลมทำงานแล้วเดี๋ยวก็ทำความสะอาดให้เรียบร้อยเป่าฝุ่นเช็ดทำความสะอาดนะครับภายใน แล้วก็ประกอบ หลังจากประกอบแล้วก็เดี๋ยวจะมา test กันอีกทีหนึ่งหลังจากที่ปิด ฝาเรียบร้อยนะครับเดี๋ยว มาดูกัน ครับหลังจากที่ประกอบเสร็จเรียบร้อยแล้ว เราก็จะลอง test อีกครั้งหนึ่งนะครับ เพื่อ จะให้ ลูกค้าดู ว่าเราซ่อมเสร็จแล้วนะครับว่าใช้งานได้จริง นะครับ มา test ดูกันนะครับ ก็เดี๋ยวเปิดจ่ายไฟ ที่สิบห้าแอมป์เหมือนเดิมนะครับ รันเลยนะครับ รันแล้วนะครับ เดี๋ยวดูพัดลมนะครับ ตัวนี้พัดลมจะทำงานไหมครับ ทำงานแล้วนะครับ พัดลมทำงานปกติแล้วนะครับที่ สี่ร้อยห้าสิบ ถึง สี่ร้อยแปดสิบ วัตต์ ไม่เกิน ห้าร้อย วัตต์ก็ทำงานแล้วนะครับ ตรงนี้นะครับ เดี๋ยวเราเอาลองเอาหน้าจอเสียบ ให้ ลูกค้าดูด้วยก็ได้นะครับ ผมมีหน้าจอนะครับ เสียบได้เลย นะครับ โอเค นะครับ ก็ ถือว่าคลิปนี้ ก็ ให้ความรู้ เพื่อนสมาชิกนะครับ ไม่มากก็น้อย ถ้าผมผิดพลาดประการใด พูดผิดตรงไหน ยังไงต้อง ขออภัยด้วยนะครับ พี่ช่างต่างๆมีคำแนะนำก็แนะนำได้นะครับ งั้นคลิปนี้ผมขอจบไว้เพียงเท่านี้ก่อน เอาไว้เจอกันคลิปหน้าต่อไปนะครับ สวัสดีครับ